KEERIN Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมฝูง Kobelco SK สองร้อย รุ่น สิบ หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับคันนี้ วาย เอ็น สิบห้า แล้วก็อีกสามตัวนี่เป็น super xm ทั้งหมดเลยนะฮะ เฟรมถาด น่าจะทั้งสามตัวเลยนะครับ ครับสมสุขสันต์นะครับ ที่สุดนะครับ ยี่ห้อเดียวหนึ่งในใจนะครับ กับสายเขียวโกเบลโก้นะครับ เร่งงานนะครับวันนี้ อย่ายกเล่นสักสี่คันเลยนะครับ เรียงหน้านะครับ มือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับ มีฮีโน่ เจ โอ ห้า สี่ ทั้งล้วนๆนะครับ อ่า เจ ศูนย์ ห้า อี ที จี นะครับ รหัสเครื่องยนต์ปั๊มสามตัวนี้จะเป็น เค สาม วี นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่จะเป็น เค ห้า วี นะครับ รถรุ่นปัจจุบันนี้ข้อดีของปัจจุบันนี้คือหลังจากที่เราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะครับไม่ได้ใช้แตะ control ทำงานนะครับ มันจะลดภาระของปั๊มไฮดรอลิกลงนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ปั๊มไฮดรอลิกหมุนตลอดเวลานี่ ส่งสมมุติว่าไปไปหนึ่งร้อยก็คือไปหนึ่งร้อยเลยนะครับ ถ้าไม่มีการใช้ control ก็กลับถังหนึ่งร้อยเลยนะครับ หมุนลงถังที่หนึ่งร้อยสมมติไปหนึ่งร้อยลิตรก็กลับหนึ่งร้อยลิตรเลยนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ มีการเอียงมุมปั๊มเกิดขึ้น หมายความว่ามีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ่าทำปั๊มมาเพื่อลดภาระเครื่องยนต์นะครับ ก็คือสมมติว่าเครื่องยนต์พักอยู่กับที่นะครับ ไม่มีการใช้เครื่องยนต์นะฮะ เดินรอบเดินเบานี่ก็จะอยู่ประมาณอ่าสมมติว่าไปเครื่องยนต์ไปหนึ่งพันรอบก็อัตราการไหลก็อาจจะประมาณสักไม่เยอะนะครับสักสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้โดยโดยโดยแบบให้เห็นภาพนะฮะ หมายความว่าเราก็เหนื่อยน้อยลงนะครับ คือพักนั่นเองนะครับ พักเครื่องยนต์ อัตราการไหลก็จะน้อยลงไปนะครับ ปั๊มหมายความว่าปั๊มเอียงมุมน้อยลงนะฮะแต่เป็นรุ่นก่อนนี่หมุนร้อยก็จ่ายร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันนี่สมมติว่าหมุนร้อยก็อาจจะจ่ายสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหมุนเวียนในระบบ ไม่ได้ไปกระบอกนะครับ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวของกระบอกนะนี่คือข้อดีของรถปัจจุบันนะครับ แล้วก็การลาก control นี่ก็มีการเขาเรียกว่าตัดระบบนะครับ หมายความว่าเกินห้านาทีก็เครื่องยนต์ดับเองอย่างนี้นะฮะถ้ามีการใช้เครื่องยนต์นะครับ นี่คือข้อดี ข้อดีอีกหลายๆอย่างก็คือหนึ่งเลยคือสมรรถนะ กำลังขุด น้ำหนักตัว แล้วก็ความเทคโนโลยีความไฮเทคของ อ่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับ ดูค่าโค้ดทำงานว่ารถเกิดปัญหาอะไรนะครับ ดูได้นะค่อนข้างจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่บางอย่างก็อาจจะไม่โชว์นะฮะ มีข้อดีอย่างอย่างกรณีถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์เกิด หม้อน้ำรั่วน้ำไม่พอในการทำงานอย่างนี้นะฮะระบบก็จะตัดจะตัดเครื่องยนต์ให้เป็นรอบเดินเบาแล้วก็เตือนนะครับ เตือนแล้วก็เตือนดับเครื่องนะฮะ เพราะว่าน้ำหล่อเย็นไม่มีในในระบบนี้ครับ ยกยกตัวอย่างนะฮะ แล้วก็คนขับจะรู้ได้แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นแบบ manual manual หมายความว่า ใช้คนในการเขาเรียกว่ามีมีเกจหนึ่งตัวที่ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คนขับไม่ดูก็ก็เท่านั้นนะฮะคือนี่คือข้อข้อเสียของ manual นะครับ คือถ้าถ้าเป็นคนสมัยก่อนถ้ามีความพิถีพิถันในการระมัดระวังเครื่องเครื่องจักรนะฮะ แต่ก็อย่างว่านะครับ สมัยนี้ก็เป็นแบบแผนต่อกันมานะฮะ ถ้าไม่ดูก็เท่านั้นอีกนะครับ แต่แต่ก็คือมันก็เพื่อเพื่อป้องกัน ระบบเสียหายนะฮะนี่คือข้อดีของมันนะครับ แต่ข้อเสียก็ว่าไปนะครับ อายุเยอะรถเก่าลงมันก็เป็นธรรมดานะครับ ที่จะต้องดูแลรักษา สายไฟอาจจะเจอน้ำมันไฮดรอลิก เวลาสายแตกไม่ได้มีการทำความสะอาด เกิดคราบน้ำมันก็ทำให้เกิดระบบรวนได้อย่างเงี้ยนะฮะสายไฟขาด ตัว potential ตัวมอเตอร์คันเร่งเสีย อะไรต่างๆนานานะครับ solenoid เกิดมีปัญหาหรือว่าใช้งานเกิดการสึกหรอนะครับ ก็เป็นผลหมดนะฮะ อายุเยอะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาของของเครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรแบบไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ถึงอายุการใช้งานก็ มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ข้อดีของมันก็คือมีอะไหล่ให้เปลี่ยนอะไหล่สมัยนี้ก็ไม่แพงนะครับอย่างที่คิด ศูนย์ทุกวันนี้ก็ดูแลทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามนะครับ มีเครื่องจักรขนาดนี้การดูแลหลังการขายก็ต้องดีเป็นธรรมดานะครับ อาจจะมีบ้างที่มีปัญหา หรือว่าการจัดการของบริษัทไม่ดีก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วบริษัทก็คงจะ ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนั้นนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ คนใช้รถอย่างเราก็อยากอะไรได้อะไรที่มันทันใจนะ ไม่ว่ากัน แม่สี่ตัวเลยนะครับ งานออกดีนะครับวันละสี่ห้าร้อยเที่ยวนะฮะเท่าแก่บอก ดินข้างล่างค่อนข้างจะเป็นหินผุนะฮะแต่ลงไปอีกก็ ค่อนข้างจะแข็งแล้วนะฮะขุดไม่เข้าแล้วนะครับ ทางงัดนี่ก็อาจจะมีบุ้งกีฉีกกันได้นะฮะ ดำในบ่อนี่ก็มีแต่ตัวแรงๆนะฮะ ดูข้างนอกอาจจะเก่าหน่อยนะครับในสไตล์รถดินนะฮะ บ้านเรานี่ยังเป็นนิยมใช้แผ่นแท็กแปดสิบนะครับจะว่าด้วยเรื่องแผ่นแท็กนี่ ข้อดีของแผ่นแท็กนี่คือยืนยืนเขาเรียกว่า ยืนในที่ที่ว่าไม่เสมอได้ดีนะครับที่ทำแผ่นแท็กแปดสิบขึ้นมานะฮะถ้ามากกว่านี้มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการบิดตัวนะการเลี้ยวนะฮะ ถ้าอยู่ในเหมืองก็เป็นแผ่นแท็กหกสิบนะครับทำให้การบิดตัวนี่ ไม่ไม่ไม่เถือหรือว่าไม่ต้านกันนะครับกับกับพื้นที่ที่จะบิดนะฮะ ในเหมืองส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นลักษณะนั้นนะครับเป็นหินนะฮะแต่ถ้าเป็นดินทั่วไปเราก็จะใช้เป็นแผ่นแท็กแปดสิบนะครับบ้านเรา อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนั่นมันจะเป็นตัว ถ้าเป็นรถเมืองนอกที่นำเข้านี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นแท็กหกสิบนะครับถ้ามาจากญี่ปุ่นนะครับมีสองญี่ปุ่นนะ บ้านเรานี่ใช้แปดสิบนะครับโดยเป็นเกณฑ์มาตรฐานเลยนะฮะ นานๆจะเห็น เครื่องจักรรุมกันเยอะๆนะครับในวนเดียวกันนะครับ สิบล้อหนึ่งฝูงนะครับสิบกว่าคันนะครับเทสต็อกแล้วก็ แมคโครใช้แมคโครตักนี่สี่ตัวนะครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับโกเบนี่มันตักเพลินดีนะฮะไว ใครดีใครได้มือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับ สมบูรณ์ทุกตัว สามตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ XM แล้วนะครับแต่เป็นสีเขียวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายดูมันเป็นตัวสีเหลืองนั่นเป็นสีพิเศษนะครับต้องสั่งจากโรงงาน แล้วก็กระบอกนี่ก็ต้องสั่งจากโรงงานนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกันถ้าเมืองไทยทำนี่ไม่เหมือนกันนะฮะต้องสั่งจากนอกนะครับ อันนี้รู้มาจากคนที่ซื้อรถ โกเบที่เป็นสีเหลืองไปนะฮะ หน้างานตอนนี้ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือ ดินไม่มีน้ำนะครับขุดง่ายแล้วก็ไม่ติดกระบะนะครับถึงจะเป็นหินก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าหนืดหน่อยนี่จะลำบากนะครับถ้าเป็นดินเหนียวนะ ใส่เยอะไม่ได้อันนี้ใส่ได้เต็มที่นะครับ ขึ้นทางชันได้สบายสบายนะฮะถึงจะเป็นเครื่องแรงน้อยก็ได้นะฮะอย่างนี้ ตัวรุ่นแปด super xm ตัวสุดท้ายนี่จะมีการดามโคนบูมนะฮะ จะมีการดามโคนบูมทั้งทั้งหมดนะฮะเพื่อกัน ฉีกร้าวนะฮะ ส่วนตัวใหม่นี่ตัวรุ่นสิบนี่ไม่มีนะครับ ใช้ช่วงล่างเดิมนะฮะกลับเป็นช่วงล่างเดิมที่เป็น วาย เอ็น สิบสองหรือสิบเอ็ดนะฮะ มีแค่ดามสองล้อนำนะฮะ จากที่เป็นเฟรมถาดก็จะจะกลายเป็นอ่า carrier แทนนะฮะที่เป็น roller ของตัว XM ก็จะเป็น ตัวธรรมดาแทนนะฮะคือใช้ carrier เหมือนเดิมนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นต่อๆไปที่เป็นตัว หลังจาก วาย เอ็น สิบห้า ขึ้นไปนี่ไม่แน่ใจว่าจะทำหรือเปล่านะฮะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทุกคลิปมาโดยตลอดนะฮะ เราก็ยังคงติดเกาะสถานการณ์การขุดสระ ที่นี่ไม่ไปไหนนะฮะ ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ